เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยซื้อเล็กใช้นะครับ สวยๆสมบูรณ์พร้อมใช้ครับรถมือเดียวป้ายแดงด้วยเป็นรถบ้านครับไม่ใช่รถประมูลไม่ใช่รถเต็นท์ พร้อมใช้สภาพดีแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับปี 2012 ขายเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเองไปขับเที่ยวขับโชว์คุ้มๆครับ 79,000 บาทครับหล่อเลย รถพร้อมใช้ได้เลยนะครับเครื่องเกียร์ดีมากช่วงล่างนิ่มและประหยัดน้ำมันด้วยครับรุ่นนี้ นั่งก็สบายครับตัวรถกว้างบอดี้กว้าง ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางนะครับบางๆไม่มีรอยชนหนัก ของแต่งมีนะครับภายในสมบูรณ์เบาะไม่ขาดแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด แอร์เย็นฉ่ำๆวิ่งทางไกลได้สบายครับไม่มีปัญหารถสภาพดีมาก ก็สนใจไปดูทดลองขับกันครับคันนี้อยู่ประโคนชัยบุรีรัมย์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ